ที่จอดรถเนาะเมื่อคืนเราจอดตรงนี้นู่นนู่นนู่น อีอี
ไม่ใช่
อีอีอีเอะ เธอถือได้ไหมเธอถือถ่าน คนหันไปทางนู้นด้วย หันไปทางนู้นด้วย ไม่ใช่หันแบบดูทาง
ก็ต้องเห็น ผู้ร่วมเดินทางด้วยสินี่ไงก็เห็นทางอยู่
โอเค ตอนนี้อยู่ตรงนา มาฉันขอเหยียดขาบ้าง เออโอเคโอเค
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฉันไม่ฉันไม่หนักแล้ว
ลมเมามาก
ตอนนี้กำลังยูเทิร์นรถนะคะ เพื่อที่จะไปหาดบางแสน อันนี้เป็นฝีมือขับของยายจิ๋มคอกซิ่งนะคะ
เจ็บตูดค่ะ
เจ็บตูด
โอเคแล้วค่ะ โอเคแล้ว
จะต้องอดทนแล้วกัน
โอเคแล้วตอนนี้หายเจ็บแล้ว
ตอนนี้เราก็จะได้นั่งมีเราจะมีรูนั่งกันอยู่เล็กๆนะคะ อยู่ท้ายกระบะเพราะว่าสังเกตได้ว่าข้าวของเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็มีรูนั่งอยู่เล็กๆ แต่ว่าเพื่อการชมบรรยากาศทะเลยามเช้านะคะ เราก็เลยให้ยายจิ๋มนั่งไปขับไปคนเดียว
ดูซิว่ายายจิ๋มจะขับไปถูกไหม
ดูสิ <laughs> เราจะดูทางว่ายายจิ๋มจะขับไปถูกหรือเปล่า
เย้
อากาศยามเช้านะคะ ก็เย็นสดชื่นนะคะ
สดชื่นสดชื่น สดชื่นแท้ สดชื่นสดชื่น
อ้าวมีเสียงรถ
หวอ
รถหวอรถดับเพลิงนะคะ มีเสียงรถดับเพลิงมาแต่เช้าเลยนะคะ
นู่น นู่น แดงแดง เห็นบ่
ยายจิ๋มต้องหลบซ้ายนะคะยายจิ๋มไม่มีใครบอกให้ยายจิ๋มหลบซ้ายยายจิ๋มจะหลบไหมเนี่ย อันนี้ก็คือบรรยากาศของถนนลงหาดบางแสนนะคะ ถนนยาวค่ะ บางแสนนะคะ รถดับเพลิงก็ตีมาใกล้ๆแล้วค่ะ
กำลังดูอยู่ว่ายายจะหลง
เออยายจิ๋มยายจิ๋ม speed ไม่ชะลอเลยนะคะ ยายจิ๋มต้องตรงนี้ยายจิ๋มต้องชะลอให้รถดับเพลิงผ่านไปก่อนนะคะ
อ๋อยายจิ๋มหนี
ยายจิ๋มหนีรถดับเพลิง อ่าชะลอแล้วค่ะยายจิ๋มดีมากเลยนะคะยายจิ๋มชะลอให้รถดับเพลิงไปก่อนแล้วนะคะ แต่รถดับเพลิงเลี้ยวซ้าย โอ้โหยายจิ๋มอุตส่าห์ชะลอแต่รถดับเพลิงเลี้ยวซ้ายไปแล้วนะคะ
หาเบอร์ นู่นน่ะใช่
โอเคเราอ๋อ อันนี้ก็คือจอดติดไฟแดงอยู่นะคะ จอดติดไฟแดงอยู่
บรรยากาศดีมากค่ะ
อากาศดีสดชื่นแจ่มใสนะคะ มีนกบินผ่าน
แล้วก็มีนกขี้ใส่เรานะคะ
มีนกขี้ใส่เรา
เสียงโดนนกขี้ใส่นะคะ
โอ้ย <laughs> ขนาดนี้นะคะ เจนนี่เจแน่ใบลูกตาลนะคะ ก็เริ่มเมื่อยตูดแล้วนะคะ
เจ็บตูดค่ะ
<laughs> เจนนี่เจแน่ใบลูกตาลจะขยับขึ้นมานั่งบนขาไหมคะ รถจอดอยู่
นั่งแบบนี้แหละ
<laughs> อะไรกันคะเนี่ย
โอเคแล้วโอเคแล้ว
โอเคนะคะ แล้วก็ดูซิว่าสองข้างทางมีร้านอะไรบ้างคะไหมคะ
อย่าหัน
อ๋อ ตรงนี้คือมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ
อย่าหัน
ตั้งด้านหลังของเรา เอาเร็ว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 
โอ๊ยขาติด
โอเคป่ะ
โอเค
โอเค ด้านหลังของเราก็คือมหาวิทยาลัยบูรพานะคะเห็นไหมคะ นี่เอาละค่ะ นั่งต้องนั่งเฉยๆแล้วนะคะยายจิ๋มคอกซิ่งขยับรถไฟเขียวแล้วนะคะ ยายจิ๋มคอกซิ่งขยับรถแล้วนะคะ